อ่ะ มาแล้วน้องเจี๊ยบมาถึงแล้วนะคะ เหนื่อยจะเหนื่อย กลับบ้านไปเก็บของลงก็มาเลยนะ มีไหมมีไหมมี มาไหมมาไหมมามาแล้วมาแล้ว หน้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ เฮ้ย
ไม่ขายเหรอเอาไปไว้บ้านบอก
บนบอกเอาไว้จะไปบ้านป้าสายเลยอ่ะอัน ป้าหลวงบ่อยู่จำพวกจะมาเอาอ่ะโอ้กับป้า
อ๋อพูดจะมาเอา
เออเอาฝากไว้นี่
อันต้องเอาอัน
ฝากไว้นี่
อันต้องเอาลงเอาออกห้าสิบโต
อันใจ
และอีกห้าสิบไปลงที่ไหน
เอาให้อีกห้าสิบไปของไอ้อัน
ให้แม่หลวงสายแล้วเอาฝากไว้นี่ก่อนวะงง จะโทรให้แกมานี่ไหม มาแล้วลองโทรดิโทรไลน์นั่นแหละ
มันเป็นหยังเอาออกวันนี้ห้าสิบตัว
บอกนัดนัดนางแล้วนางจะมานี่ไง
เดี๋ยวเนี่ย
เออ ก็ลืมอ่ะว่าพวกเอาของไปไว้บ้านเราไปเข้าห้องน้ำมา
อ๋อ อันเดียวเอาออกห้าสิบตัว
อ่าฮะ เฮ้ย ออกห้าสิบตัว
มันก็จะเป็นร้อยของพ่อพวง
ใช่
แล้วก็ห้าสิบเดี๋ยวของไม่ลงสาย
อ่าใช่แม่น ก็ได้อูเราสกี้เป็นแต่ป้าออนป้าออนเบาก็เลยหูมันนักแล้วไปก็สองร้อยเนาะพอดีลุงเจบอกว่าไผ่ตีบ้านที่จะเอาอ่ะเออน่ะ
อืม อุ้ย ครับไอ้อันจะเอา
ของป้านี่แบบแบบเดือดร้อนเอาตอนใดฮื้อตอนใดก็เอาเองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอไม่ลงสายมาเนาะอู้ตกลงว่า ถ้าแฟนแกมาน่ะ ฝากวันนี้จะกี่วันโลกเขาจะแยกให้ไง
อืม
เออแกบอกแฟนแกอยู่ ที่จริงอ่ะ
อันก็อันก็แยกก่อนห้าสิบโต
แม่
ถ้าอันอ่ะ
แม่ต้องแยกก่อน เป็นไงไอ้ซุ้มนี้ก็ทาก่อนเสียตัวเดียวอะเนาะดูหรือยังดูหรือยัง
โอ้ เขาอ่ะเห็นแล้วนะตัวใหญ่ขนาด
ดูแล้วกะ ตัวใหญ่ใหญ่กว่าของพี่จุลีเนาะ
อืม
โตโต
โอ้ของหัวหน้าเลี้ยงแบบตามมีตามเกิดเหรอ
<laughs> บ่ใจของพี่จุลี
ก็มาเอาไก่ที่สวน
อืม
แม่คำแก้วนี่แหละครับ
ที่แม่พวงนัดอะ มานี่เลยสายสุนี
ก็อย่าฟังวันนี้ก่อน
รู้ว่าอย่างไรเอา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 ไม่ลงสายสะดวกบ่า
ครับครับ ได้กาได้กาได้กาอันอันแบบต้องเข้ามาแล้วอันจะฝากไว้นี่เนาะ
อันฟังวันนี้ก่อน
ครับครับอันแบบต้องเข้ามาแล้วเนาะ
อ่าฮะ เราต้องฮับก่อน
วันพุธวันพุธก็เข้ามาเนาะ
ต้องฮับก่อนต้องถ่ายรูปมันก่อนแม่น
โอเคครับ โอเคครับครับ วันพุธเข้ามาเอา
อ๋อบุกเข้ามาเอาเหมือนเดิม
อันก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปเราก็ถ่ายรูปปกติมา
เอาถ่ายรูปเอา อะไรครับมามาปอดถ่ายรูป
มาพ่อมา
มาป้อมาเอาลำหนึ่งไม่ไหน
ก็มันรอแม่ยังมาตั้งเดียวอ่ะ
โอ้ยถึงบอกแล้วรอว่าบักเกินสี่โมงบอกมาแล้ว
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
เอาเอาไปไปไป
เอามันเป็นหยัง
ไม่พูดพูดถึงอ่ะพูดถึงอ่ะเมื่อเจ้าน่ะมันต้องอยู่ไง
แม่พวงแม่พวงก็เลย เอาเลยครับ
เป็นหยัง
อ่ะโอเคมา
เอาละนะหนึ่ง
อ่ะครับ พ่อครับอ่ะโอเค
สองสาม หนึ่งสองสามโอเคเยี่ยม
อ่ะเยี่ยม โอเคเยี่ยม
ครับเยี่ยมมาก
ครับ
โอเค
อันนี้เอาออกห้าสิบตัว
อ่ะออกเลยแบ่งเลย อ่าลุงทันต้องยกเพราะว่าน้องเขาไปฉีดยาอ่านั่นมาแล้วเดี๋ยวหนึ่งจัดการ
อืม
ข้อหนึ่งมันจะยอดวัคซีนไปไงของนางอยู่ในตู้เย็นนี่
แม่ เอาใส่ไหนห้าสิบโต
โอ้เออเอาเอาใส่ซ่านะบอก
นี่นี่นี่
อ๋อใส่แน่นะอ๋อลุงนั่นนะเอามา
เออเนี่ยเดี๋ยวนั่นแหละมา
อ๋อลุงสายจะมาเอาเอง
ห้าสิบห้าสิบนี่ให้ใคร
ห้าสิบของไอ้อัน
อ๋อ
อันนี้ของไม่ลงสาย
อ๋อ
อือฮะ ตามนั้น
ลงมา ลงมาเร็ว
<laughs> ลงมาเร็วๆเอ็นดูแต่ ครูน้องน้อยอะ
โอ้โหต้องเอาไปได้เหรอ
ครูน้องน้อยนะ
ลงมา
น่าฮักขนาดเนาะ
อันนี้แข็งแรงรถนี้นะ
อ๋อกะ
รอดนี่สิจะแข็งแรงแล้วพี่พี่เอา
อ่า
เออให้อีกก็ได้
เอาคุณ
มันเล่าเดียวกันก่อเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มเดียวกันก่อ
คุณเลยเอาคุณเลย ฟาร์มเดียวกันนะครับ
อ่า มาแน่นะหัวหน้ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
ที่เดียวกัน
คือผมไปเอาอะฟาร์มเดียวกัน
ใช่ไหม อ๋อฮะ
แต่ไอ้ไอ้ที่มาไม่รู้ว่าฟาร์มเดียวกันไหม
แม่น
<laughs> ไหนอ๋อตรงเนี้ยโอ้โหเรื่อง
ผมไปเอาอะฟาร์มเดียว
อ่าฮะ
ที่มาก็ฟาร์มเดียวนั่นแหละ
ตาม อ่าฟาร์มเดียวนั่นแหละ
เป็นฟาร์มไก่
ไม่ได้ขนาด
ลงมา อยู่ในนี้เนอะ
โอ้ลมควันดีเฮ้ยยุงนะ
นั่นแหละยุง
เออ
เออไร
ยุงนะ
โอ้
ยุงเนี่ย
แต่ว่ามาไล่สดตรงนี้
โยโยโย
ยุงแมงวัน
แล้วงูอะไรน่ะระวังเนอะ
งูยัง
งัว
งูงูงู
ปุ้นปุ้นงัวงูไหน
งูอยู่ใน
ไม่งู
ฮะงูอย่างนั้น
เนื้อหมูมันไปหาจำได้
ตรงลงนะแม่นะ
มัน
อุ้ยคืออย่างอ่ะว่า
โอ้
ตายตาย
มันเอาไปเงินหมูเทศบาลไปปล่อย
หืมอ๋อ
เขาไปปล่อย
เจ้าตาที่ลูก
เมื่อแล้วก็ใหญ่อาจจะได้มีกันมาเขาไปปล่อย
เขาไม่ปล่อย
ก็ลุมลุมแล้วโซ่ห้ากะ
เขาไม่ปล่อย
เป็นแล้ว
ผมไปปล่อยไหน
อ๋อ เอ้าแล้วไม่หลวงสายมันเพิ่งจะมาเอา
หมูเทศบาล
ตัดบองบองหนึ่งเด้อทางเข้าได้ร้อยเดียวนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ่า
อืม บองหนึ่งก็บองหนึ่งหนึ่งมันหมูเลยไง
แต่ร้อยเดียวเนาะ
ได้ร้อยเดียวแล้วก็อันนี้มันลงสาย
อ่า
นี่ใครให้
ผม
แล้วไม่ไหนตีสำรองนั่นได้เขา
นี่ไปให้อ่าน
เออในอันนี้เอาไว้
ยังปล่อยต้นนั้นโหลด บอแล้วเราทำไมโหลด
ปะอันเดอร์บายกอนเนอร์
ผมไปกันนะครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
คร
ครับ
หัวหน้าขอบคุณค่ะ
ับ อันนี้เอาไก่แม่ผสมได้นะ
ฮะ
ไก่แม่ผสมได้นะไก่เมืองไก่แม่อะ
อ๋อตัดเอาเล่นจากกันได้
มันมันบ่าอันอันนี้กันมันมันบ่ได้เปิ้นฮ้องอย่างมันบ่ได้ฉีด
ผสม
หมัน
อ๋อตัวนี้ก็เอาผสมได้เนาะตัวผู้เอาตัวแม่อ๋อเล่งเอา
แม่น แม่นเอาตัวแม่
แบบเขาเล่งแบบธรรมชาติอะใช่ไหม
แม่นแม่นแม่นถูกต้องครับ
อ๋อปล่อยมันธรรมชาติก็ได้ซะ
แม่น มันก็ได้เกิดใหม่มันก็ได้นี่ต่อ
เออแมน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 
ครับ
แมนละมันผสมสายพันธุ์กันเองเนาะโอ้นี่เหรอโอ้ดีละมันแนะนำอย่างอี
แม่น แม่น นี่เหรอ
แม่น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 แม่
นี่ไก่แม่เนี่ย
เออใช่ใช่โอ้ยังรู้จัก
ก็ไก่พูดเป็นอย่างอ่ะ
อ๋อกะอันนี้แม่หมดแล้วเนาะ
เนี่ยแม่หมดอ่ะ
โอ้ไอ้ฮัดอ่ะเมื่อตรงนั้นแต่ถ้าเอาต้นนี้ผสมเออนั่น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 กระโดดออกมานั่นน่ะเล่นได้นั่นน่ะ
เออนะโอ้เนี่ยขนาดแข็งแรงนี่เนี่ย
มาแล้วบอกไม่ลงใจมามาแล้วมาหลด
ไปเร็วๆ
ไปละขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้ามีอย่างเอิ้นมาทำเด้อ แล้วมาเด้อวันไหนนะถ้าจะถ้ามันโตเลยนะ
ครับ
โอเค
ไหนมันต้องถึงก็โทรหาเนอะ
โอเค เจ้า โอเคหน้าหลังไม่ก็ลานแล้วแหละ
หน้านี่ลงได้ก่อน
อ่ะอะไร
ไม่ได้น้ำเดียวแค่เนี้ยเนี่ยเดียว
น้ำอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว
เดียวนี้ใช่ใช่เลี้ยวนี่อย่างเดียว
อ่ะ ไปลุกไปเลยกันไปดี
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไปไปนี่เลยมานี่
ถ้าจะมี
มานี่เถอะครับพลอยมา
น้ำ
อ๋อ แบ่งออก แบ่งอีกเรียบร้อยแล้วยายได้รับ
เออเดี๋ยวเออร้อยเดียวจะเนาะ
เดี๋ยวผมมันยกมา อ่าว่าหลวงซักอะไปไปเซเว่นอย่างสักอย่างนั่นแหละประมาณนั้นเอาไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยได้ได้ได้ไปเลย ไปเลยได้เลยได้เลย โอ้ได้เต็มได้รักมันอยู่ฮะ
เดินหน้าก่อน
ก็จะเอาหมวกให้นี่ลูก
ได้แล้วถอยรถมันก็ต้องได้ล็อกอ่ะ
ใจ
เออเออน่ะถอยใต้น่ะ
มันลมเนี่ยมันนี่
เออถอยถอยยาวเถอะ
น้ำมันหลุมลงไปมันลำบากเดี๋ยวหอบรถมาตัก
เออ เออให้ถอยยาวเถอะ
มายาวละ
เออถอยยาวไปเลย
ขอยาวออก
อุ้ย
หนึ่งมันอยู่นะคะอยู่ป้าเปิ้นแกงแคนกะ
กูโทรมาเนี่ยไปเอารถที่ไหนหู
อ๋อกะ
อืม
รถยังนะ
รถยนต์หนึ่ง
อ่ะ
ออกไปหาอีก
อ๋อปล่อยปล่อยไปเลย เอามีมตู้เขาลำตัวอ่ะ เอาแล้วต้นนั้นเหรอมูนั้นจะออกมาก่อน
มันเกิดไปกัน
อ๋ออ่ะ มันออก
เดี๋ยวงับเลย
เอ๊ะ ไปเลย อือหือ อืมทุลักทุเลแต่เนาะ มันเอาขืนตามอุ้มอันมาเดี๋ยวนี้มันเป๊ะนี่ มันเป๊ะนี่จะต้องเอาเอา
บาที่เอาเก็บเบืองมาแรงเนี่ย
ใคร
สั่งเฟิร์นมาหน่อย
อ๋อต้องมาใส่มันเด้อมันเป๊ะนะ
เออ เขาเก็บเบืองมาแรงเนี่ย
บ่อยเลย อืมเป็นยังก็เอาแก็บเบิ่งเข้าใส่เนาะ
เป็นอย่าง หนึ่งร้อยตัว
เลยปล่อย หนึ่งร้อยตัว ปล่อยปล่อยเทลง <laughs> ปล่อยปล่อยเทลงไปเลยเอาเงี้ยง่ายใส่ได้เออ อือฮะตุ้มตุ้มตุ้มไปเลย
เอาบบเดียว
เออ
โอ้ อืม
เอาเลย <laughs> เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเอาเลยจ้าค่อยๆ
อืม
เดี๋ยวเบื่อกะ
เบื่อ
อืม
จะได้บาดออกมา
เออเอาปอปูอ๋อเอาไปใส่เป็นรอบๆก็ได้เนาะ
อืม เออ
รอบนี้มันเป๊ะเออเนี่ยอันเนี้ยมันจะได้อยู่แล้วเนี่ยมันจะอุ่นแล้วพอมันอยู่มันออกเตามามันมันอยู่เตาอบอะเนาะเพิ่นใส่ไฟมันตัวมันก็จู่ๆเขาเอามามันเป็นชื่อเนี่ยกลัวมันติดเชื้อไง
อืม อืมต้องอบอย่าง อืม
กลัวมันอยู่มันรอดไง นั่น
ไปทั้งหมด
<laughs> น่าฮักขนาด
มันอุ่นจ้ะ เดี๋ยวปะ
อ๋อพี่ว่ากันนี่เขาเหอลุงกลุ่มถ้าซับไปลุงกลุ่มนี่มันเดี๋ยวเนี่ยเขาเดือดร้อนเพิ่งสายเดือดร้อนแต่กะติดบ้านแบงเขาเนี่ย
อ่ะ อืม
กันนี่หมอลุงละผมหูเนาะไอ้กลมหูมารู้กันเฮาเนาะ
อืม
ต่อไปมันนั่นละ ดักดักไว้
อืม อืม
เดี๋ยววางๆว่าได้เข้ามาแอวห้ามหนึ่ง
อืม เอาละอุ่นละ
อืมน่ะไอ้หลอดแล้วโอ้ขอทาขอทาไปปอจบเออเดี๋ยวปล่อยหนึ่งมาหนึ่งไม่มากี่โมงนั่นดูน้ำหลากที่เพื่อนจ๋า
เออรอดมาก
ฤทธิ์ของตอนเช้ามืดนี่แหละเมื่อวานยังไม่มีอะไรเลยนู่นละหลากหมดแล้วนู่นเมื่อวานนี่นั่งไลฟ์ตรงนู้นเลยนะ ตอนนี้เปี่ยมไปละ หลากแล้วถ้ามาอีกทีก็ไม่ไหวแล้วเด้อทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพี่ๆเพื่อนๆมาดูน้ำฝนตกมันยังไงไปดูดิ ตื่นตีสามเสียงตกซ่ามซ่ามเห็นไหมตอนนี้น้ำเออบ่อแล้วบ่อที่เลี้ยงปลานะดูที นี่แหละลูกหลานไม่ได้เอาปลามาลงนี่แหละถ้ามันไม่อยู่ในนี่นะมันไปหมดแล้วนะ มันกระโดดไปเลยมันไม่ได้อยู่กับเราหรอกมันจะหลาก ล้นบ่อไปก็ปลาก็หลุดไปเลยประมาณนี้อันนี้ก็ล้างไปละ พอน้ำหลากมันไม่ไหวเราจะขาดทุนเราเอาไปรอบๆเนาะ นั่นเห็นไหมหลากมาละจะถึงละถึงใต้ถุนในก็เรียกอะไรกระต๊อบเราอะ กระต๊อบที่อยู่ตรงเนี้ยนะนั่นเลยไปดูกันใกล้ๆเห็นไหม
หลากไหมน้ำหลากไหม นู่น
นู่นเห็นไหมนู่นไอ้เป็ดไอ้ห่านนู่นอะ
นู่นหลากไม่หลากดูเอาเด้อ ไอเสือร้ายสองตัวนั้นอยู่นู่นเสือร้ายน่ะนู่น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 
เรานั่งไรเนี่ยแดดนะเมื่อตอนเช้ามืดตกอยู่เลย ตอนนี้ไม่เหลือนั่นเลยไก่ก็ดันนี่แหละเอาตัวเล็กไปอยู่แทน แทนที่ว่ารุ่นเนี้ยอยู่แต่ตอนเนี้ยอันเนี้ยโตแล้วขยับออกมาข้างนอกนะเมื่อกี้ก็เอาเอาเขาเรียกว่าอะไรไอ้โน่ เอาใบเอาเปลือกข้าวอ่ะข้าวเปลือกอ่ะเออเขาเรียกอะไรอ่ะ แกบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เปลือกข้าวเลยอ่ะเรียกเปลือกข้าวแล้วกันเนาะที่เอาไปปูทับตรงนั้นให้น้องๆอยู่นะ ไม่ไหวนะ แต่ตอนนี้อันเนี้ยร้อยห้าสิบ ตายไปหนึ่ง <coughs> ตายไปหนึ่งแล้วก็เอามาวันนี้อีกร้อยห้าสิบเอาเพื่อนมาขอแบ่งอีก ขอแบ่งแล้วก็ไม่ยอมเอาไปแล้วจะให้พวกเราเลี้ยงเราเราพวกเราก็เลย ยังไงดีก็เรียกให้เอามาเนาะเพราะว่าอาหารเราจะหมด บอกว่าหลานชายไปต่างจังหวัดอาหารไม่มีเยอะเนี่ยเฉพาะ ร้อยห้าสิบแล้วแกกินเยอะ เห็นน้องชายบอกว่ากินเยอะ กินเยอะยังไงเขาฝากไปคืนเดียวพอดีเขาเอาอาหารมาให้เนาะ ก็ก็คล้ายๆกับโรงเรือนก็ยังไม่พร้อมประมาณนั้นนะเออ ไม่พร้อมอ่ะก็รับดูรับอาสาไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามดูว่า อาหารหมดจริงไหมรอหนึ่งอยู่ไหมบ้านหนึ่งไม่อยู่ อ่าเรามีเบอร์โทรอ้าวเบอร์โทรน่าจะติดอะไรสักอย่างติดกระสอบก็มั้งเห็นบอกเขามาส่งให้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปดูแล้วไปจัดการให้ตรงนั้นให้เรียบร้อยเนาะ เอาเข้ามาปล่อยแล้วมาปล่อยปละละเลยมันไม่ได้นะเราต้องดูแลถึงที่สุดอะเนาะประมาณว่าต้องดูแลอาหารการกินเนี่ยตอนเนี้ยน้องชายเอาใส่ละ เอามีมีพอจะใส่ละพอหลาน หลานชายไปเอารถไปเอารถยนต์มากลับมาก็คงจะพอดีประมาณนั้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ พรุ่งนี้จะเข้าไปดูว่าเออมันยังเหลือเยอะไหมหลังจากที่ว่า มีนัดตอนเช้ามืดเอ้ยตอนสายๆเนาะที่เราลงพรีเมียร์จบแล้วนะ เราจะออกไป ไปตามนัดสักแป๊บๆนะมาไม่นานไม่นานประมาณสักครึ่งชั่วโมงประมาณเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเราเสร็จภารกิจตรงนั้นเราก็ไปไปต่อที่น้องเจี๊ยบเลยลูกเจี๊ยบของเราเลยนะ จะประมาณนี้ นี่แหละเรื่องของเรื่องเนี่ยต้องดูแลให้เขาเนี่ยเห็นไหมตอนเนี้ย ตอนนี้เรายังไม่ได้เอาอันนั้นใส่เขาเรียกอะไรเนาะแกบเออแกบแกบแกบแก่ๆเออประมาณนี้เปลือกข้าวแหละเขาเรียกแกบหรือเปล่าไม่รู้เรียกก็ไม่เป็นเลยนะเออ
ค่อย
อืม
ๆเดี๋ยวเบื่อกะ
ชีวิตเพิ่งจะมาศึกษา
เบื่อ
อืม
จะได้บาดออกมา
เลี้ยงก็ไม่เป็นนี่ไงน้องชายเอาลงแล้วนะ
เออเอาปอปูอ๋อเฮาไปเอาใส่เป็นรอบๆก็ได้เนาะ
อืม
ลงแล้วลงแล้ว
รอบนี้มันเป๊ะเออเนี่ยอันเนี้ยมันจะได้อยู่แล้วเนี่ยมันจะอุ่นแล้วพอมันอยู่มันออกเตามามันมันอยู่เตาอบอะเนาะเพิ่น
เอาลงทับไปแล้วนี่
อืม
ใส่ไฟมันตัวมันก็
ไปแล้ว ทับไปแล้วทับไปแล้ว
จู่ๆเฮาเอามามันเป็นชื่อเนี่ยกลัวมันติดเชื้อไง
เจี๊ยบจะได้อูอยู่แบบ
อืม
กลัวมันอยู่มันร้อนไง
อุ่นๆเขาออกมาจากไอ้
นั่น
ที่ฟาร์มเขาเขาออกไฟให้น้องอยู่ตลอดนะ
<laughs> น่าฮักขนาด
น้องชายหลานชายทำพร้อมพร้อม เก่งเขาหัวหน้า
มันอุ่นจ้ะ
อืม
ชมเชยว่าเก่ง
เดี๋ยวปะ
อ๋อพี่ว่ากันนี่เขาเหอลุงกลุ่มถ้าซับไปลุงกลุ่มนี่มันเดี๋ยวเนี่ยเขาเดือดร้อนเปิ้นอีสายเดือดร้อนแต่กะที่บ้านแบงของเฮาเนี่ย
เออเลี้ยง ร้อยห้าสิบเสียไปหนึ่งก็ถือว่าเก่งประมาณนี้นะ
อืม
ก็นี่หมอลุงละกลุ่มหูเนาะให้
อืม
อืม
ไม่ใช่พี่น้อง
กลุ่มหูมารู้กับเฮาเนาะ
คานตามมาเด้อ
ต่อไปมันนั่นละ
เรื่องของเรื่อง
ดักๆไว้
ไอ้แฟนคนเนี้ย
อืม
มาได้
อืม
เดี๋ยววางๆว่าได้เข้ามาแอวห้ามหนึ่ง
มาได้คนที่เคารพนับถือกันนะครอบครัวที่เราอยู่ด้วยกันมา
อืม
พอดีลูกชายมันน่ะไอ้
เอาละอุ่นละ
อืมน่ะไอ้อะหลอดแล้วโอ้ขอทาขอทาไป
เคารพเราเป็นแม่ประมาณเนี้ย ก็เราไอ้พ่อแฟนคนเนี้ยกับเราก็เป็นเพื่อนกัน
พอจบ
เป็นเพื่อนกันพอดีครอบครัวเราไปอยู่โคราชเราก็ไป ลึกๆเรามีความสัมพันธ์คล้ายๆกับผูกพันกันนะเออ น้องคนที่เสียไปแล้วน่ะเพิ่งเสียยังไม่ถึงร้อยวันเลยอ่ะเป็นน้าเป็นน้าของน้องหนึ่งนี่แหละ เป็นเป็นน้องของเพื่อนเรานี่แหละเสีย อยู่ด้วยกันนาน นี่ก็มากระซับกันเนาะแล้วก็มีไปมาหาสู่กันตลอดประมาณนี้ก็เลยมีอะไรก็เลยมาตรงตรงนี้ อยู่ข้างบ้านก็ปลูกผักปลูกไม้ก็แบ่งให้กันแล้วก็ปลูกพันธุ์กันเลยว่า หัวหน้าเอามาเอาไก่มาให้หลานเลี้ยงดีกว่าประมาณนี้เนี่ยไหม ข้างล่างยี่เอห้าสิบข้างบนร้อยหนึ่ง เป็นร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย ร้อยห้าสิบตัว มันต้องเลี้ยงถูกวิธีโอ้ยเมื่อกี้น้องชายไปปล่อยคิดว่าเอาเอาเอาอะไรไปปูพื้นแล้วไง พอเราไปโอถ้าสมมติว่าไปปล่อยไม่ตามไปดูนะโอ้ยพรุ่งนี้เช้าไม่เหลือ เพราะน้องเขา ออกจากฟาร์มมาเขามีกล้องมีอะไรดู